เขาทำเบอร์เกอร์อร่อยมากนะฮะมาที่นี่ต้องสั่ง
อร่อย
ที่นี่เมือง St.Moritz ที่นี่มีร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังอย่าง Pier สามสิบสี่ บอกได้เลยว่าบรรยากาศก็ดีเบอร์เกอร์ก็อร่อย หากมาเที่ยว St.Moritz ต้องมาให้ได้เลยนะครับ
มื้ออร่อยอีกหนึ่งมื้อคุณผู้ชมริมทะเลสาบอัลไพน์นี่ด้านบนนี่เป็นเทือกเขานะฮะแอลป์นะครับคุณผู้ชมครับ St.Moritz ครับเมืองตากอากาศแล้วก็รอบๆทะเลสาบนี่ก็เป็นแหล่งที่นี่มีความเจริญมากมีผู้คนเดินเล่นนะฮะช่วงนี้เป็น
หรือแซงมอริส
low season นะอากาศดีมากเป็นช่วงสปริงคุณผู้ชมฮะช่วงต้นฤดูใบไม้ผลินะครับต้นเดือนพฤษภาคมที่นี่ต้องมาหนาวๆนะแต่เที่ยวได้ทั้งสี่ฤดูนะฮะร้านนี้คือร้าน
ใช่
Pier สามสิบสี่ นี่หรือ สามสิบสี่นะฮะ Pier ก็คือชื่อของ
เพียแบงก็ท่าเรืออย่างเงี้ย
ท่าเรือนะฮะตรงนี้มีท่าเรือจริงๆด้านหลังนี่เองฮะมีเรือ
เป็นท่าเรือ
ที่ใช้แล่นในทะเลสาบอยู่จอดที่ pier นี้เลยร้านนี้มีความโดดเด่นแล้วก็เก่งกาจมากเขาทำเบอร์เกอร์
อร่อย
อร่อยมากนะฮะมาที่นี่ต้องสั่งเบอร์เกอร์สั่งอะไรที่เป็นเกี่ยวกับขนมปังเบอร์เกอร์นี่มาเป็นที่หนึ่งเลยตัวนี้เป็นเป็น
ดูแล้วน่ากินมาก
deluxe เบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ที่อุดมไปด้วยขออนุญาตเปิดให้คุณผู้ชมดูนิดเดียวนะครับนั่นโอ้โห
โอ้โหมีไข่โอ้โหตาย
มีไข่ มีเบคอนนะฮะ
โอ้โห
มีชีสนะครับมันเป็นเนื้อนะฮะ
นี่เป็น นี่ นี่เป็นเบเกอร์เบอร์เกอร์มันก็จะทำ
ครับ
bun ของเขาเองด้วยแล้วก็เป็นเนื้อ
โอ้โหนะฮะแล้วก็นี่
โอ้โหแล้วดูลองด้วยโอ้โหผักสลัดอีก
ลองด้วยผักสลัดนะครับและน้ำสลัดเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหมีน้ำสลัดอีก
เนื่องจากคุณนิรุตไม่ทานเนื้อนะครับเบอร์เกอร์ที่เราสั่งมารับรองคุณนิรุตก็นี่เลยอันนี้เป็นอะไรครับ
ไก่
ไก่เบอร์เกอร์ไก่นะครับ
เบอร์เกอร์ไก่
พาดกันมาเรียบร้อยยาวทะลุออกมาเลยทีเดียวด้านบนก็ฉี่มาเรียบร้อยมีซอสอะไรเต็มไปหมดเลย
ก็นี่ จีมา มีเหมือนกับซีซ่าสลัด
เอาละคล้ายๆ cordon bleu เลยนะตัวไก่เนี่ยนะฮะที่ห่อห่อแล้วมีชีสด้านในถัดมานี่เป็นเบอร์เกอร์
ครบ หมู่ โอ้ใช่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  หมูฉีก
หมูนะครับหมูฉีกหมูฉีกหมูที่เขาไปหมูที่เขาไปสตูแล้วนะฮะแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วก็ฉีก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 มาเรียบร้อยโรยมาบนนี้ดู
หมูเส้นหมูฉีกหมูเส้น เนี่ยดูดิ
ฮะ หอมมาก
นะแล้วก็มีผักมีสลัดก็ครบหมู่อ่ะครบหมู่มีแป้งมีเนื้อมีผัก
อืมมีผักเรียบร้อย ครบเรียบร้อยวาง ครับ
ครบหมู่แหละ
เรียบร้อยเลยนะฮะ
อ่า
ถัดมานี่เป็นพิซซ่าแบบรูปแบบของพิซซ่าแต่ว่าเป็นรูปแบบของเยอรมันนะคุณผู้ชมหน้าปลาแซลมอนนะครับ
อ่า
มีการวางชีสเรียบร้อยชีสที่เนี่ยคุณผู้ชมรับรองได้เลยว่าอร่อยมากนี่เป็นอีกหน้าหนึ่งนะฮะเป็นเบคอนโรยๆประมาณนี้ครับ
จะมันพิซซ่าที่ใช้
ครับ
หน้าเบคอน
โรยๆมานะครับ
โรยมา แล้วก็มีต้นหอมโรยๆนี่เป็นสลัดซีซ่าสลัดนี่เขาก็จะมีไก่ทอดมาหรืออะไรหรือว่า
ครับ ครับคือ จริงๆแล้วใส่แองโชวีใส่อะไรเบาๆนี่มาแบบ
หรือว่าเป็นมีมีคูตอง
โอ้นี่กูตองมาแน่กูตองมีแต่อุ้ยนี่กูตองกิ้งมาแล้ว
อ่ามีมีมาหน้าแล้วก็ น้ำก็จะเป็นไอ้ไข่แดงมาตี
อืม
อันนี้เป็นซุปอ่าอันนี้มา
นี่มามาด้วยกันนี่นี่มะเขือเทศ
เนี่ยจะซุปหรือสลัดหรือซุปและสลัดด้วยกันเลยก็ได้
นี่ราดครีมเปิด ซุปก็ยังราดครีมอีกนะ
มี top ด้วยครีมของเขาที่นี่เนื้อนมไข่เนยชีสครีมทุกอย่างนี้มันก็มาจากผลิตภัณฑ์อันนี้ทีเด็ดเป็นสลัดที่เขาจะมีเบคอนมีไข่ต้มแล้วก็ผักตระกูลใกล้เคียงกับ
โอ้โห
spinach หรือผักโขม
อีกหนึ่งจานคุณผู้ชมครับอันนี้คือเอ่อเป็นสลัดหลากหลาย mix สลัดอ่ะคุณผู้ชมครับ colorful มาทีเดียวเลยครบเครื่องเลยเนี่ยก็ราดมาด้วยเจ้าชีสที่เป็น
mix สลัด
ชีสอนุบาลทำง่ายที่สุดแล้วก็เกิดขึ้นเร็วที่สุดเลยก็คือเอานมมาจัดการเรียบร้อยก็คือ
cottage cheese
cottage cheese คือ ชีสอ่อนชีส soft อะฮะมาเที่ยวเมืองนี้นะฮะอยากทานเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยอยากทานพิซซ่าแบบเยอรมันอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวมาลองกันว่าอะไรผมแน่นอนผมต้องลองเนื้อ
อือหือ
ครับ น้ำหนัก
ผม
ใช้ได้เลยคุณผู้ชมฮะนี่คือหนึ่งมื้อใหญ่เลยนะ
ยังหนักนะน้ำหนัก
อย่างหนักเลยนะฮะ ขนมปังนิ่มพอดีไม่ได้แข็งมากนิ่มอร่อยมากตัวซอสเนี่ยหอมแล้วก็มีเปรี้ยวท้ายๆเนื่องจากของด้านในนะมีความค่อนข้างจะมีความครีมเยอะตัวเนื้อที่ทำมาเป็นเบอร์เกอร์เนี่ยก็ไม่มีมันมากนะครับตัวเนื้อค่อนข้างดีเดี๋ยวขอพิซซ่าหนึ่งชิ้น
อ่ะระหว่างที่พี่เอ๋
ครับ
พิซซ่าหนึ่งชิ้นแล้วก็ลองอยู่
ครับ
เบอร์เกอร์ไก่เขาเนี่ยเป็นไก่ชุบแป้งไม่ได้ทำแบบ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
cordon bleu แต่นี่แค่ไก่ชุบแป้งแล้วก็ทอดแล้วก็ลองด้วยสลัดที่ใช้ dressing ที่เราเรียกว่า Thousand Island นะครับซึ่งอร่อยมาก
อ๋อ เป็นน้ำ
และเข้ากัน
สลัดอมตะนิรันดร์กาลมากไปอยู่ทุกที่เลยอยู่ในเบอร์เกอร์ด้วย
อมตะใช่ ใช่ ใช่แล้วก็แล้วก็ฉ่ำทำให้นุ่มขึ้นและทำให้ไก่นั้นมีรสชาติโดยมหัศจรรย์
ฮะ พิซซ่าในรูปแบบของเอ่อของเยอรมันเขาเนี่ยนะฮะเรื่องแรกก่อนแป้งเขาบางเหมือนทางอิตาลีนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวชีสเนี่ยไม่ได้ใช้ชีสที่มีความยืดหนืดเหมือนกับพิซซ่าของอิตาลีนะครับแต่รสชาติที่ได้เนี่ยตัวชีสเนี่ยเขามีความเป็น butter มีความเป็นครีมอยู่นะฮะมีความมันมันนัวนัวแล้วก็อร่อยมากแล้วก็มีหน้าที่ค่อนข้างเค็มก็คือเจ้าแซลมอนที่ดองเกลือมาเรียบร้อยแล้วก็มีเจ้ามะกอกเล็กๆโรยมาด้วยอันนี้อร่อย
ถูก สิ่งที่เลงลงไปบนแป้งพิซซ่าของเยอรมันพิซซ่าคือชีสที่เป็นชีสนุ่ม
อืม
แล้วก็พอมาโดนความร้อนแล้วไม่ยืดก็จะกลายเป็นเป็นนมไปซึ่งพิเศษแล้วก็แปลกกว่าพิซซ่าอื่นถ้าท่านผู้ชมมาแล้วมีโอกาสแวะมานี่หรือดูรายการเราแล้วแวะมาแล้วเจอนี่ผมแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นแซลมอนหรือว่าจะเป็นเอ่อแฮมเบคอนเนี่ย
ครับ ครับ แล้วก็เออนี่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูนี่
เนยเนยลูกเต๋า
อันนี้คือเนยที่อยู่ในภูมิภาคนี้เอ็นกาดินนี่เขาบอกว่าเนยเขานี่ไม่ธรรมดานะเอาละเขา present มากเลยนะว่าไอ้ภูมิภาคเอ็นกาดินเขาแถวนี้เรียกเอ็นกาดินคุณผู้ชมฮะ ว่าของเขานี่ทีเด็ดเลย อร่อยจะจะซื้อกลับไป
เนยเขาเนี่ย ยังไม่ต้องลองชิมรสเลยบอกก่อนเลยว่าคุณภาพเนยเขาเหนียว
ครับ
ซึ่งแปลก ไม่
มั่งมั่งอึ๊บ
เหนียว
อึ๊บนี่คือ
นี่ไหมแบ่งกัน
แบ่งขอบคุณครับ
ไม่หมดหรอก จะลองเนยเขาเท่านั้นเองเขาเหนียวก่อนเลยอันที่หนึ่งสองหอมไหมเค็มไหมจืดไหมบางคนสั่งเนยจืดมาทานขนมปังแล้วเอาเกลือโรยไปอีกปะโถเอ้ยลองดูนะครับ
ครับ ครับ
หอมจืดอร่อย เขาเหนียวหนึด
อืมอันนี้เขาค่อนข้างจะเบาแต่มีความ rich พอสมควรแล้วก็หอม
หวาน หวานหอม
นะฮะคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งมื้อนะครับสำหรับการฝากท้องกับเมนูสากลแบบนี้นะครับร้าน Pier สามสิบสี่ถ้า
เพียสามสิบสี่เบอร์เกอร์
St.Moritz คุณผู้ชมครับอยากทานเบอร์เกอร์อร่อยๆเลาะริมชายทะเลสาบมา
ขึ้นแท็กซี่บอกเลย Pier สามสิบสี่
นั่นแหละคุณผู้ชมครับอยู่ริมทะเลสาบหาไม่ยากเลยรับรองว่าเบอร์เกอร์แล้วก็พิซซ่าเนี่ยรสชาติแบบนี้เลย
จบเลย สุดยอดมากครับ